สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายมาเดินอีกค่ะ เห็นที่นั่งพักแล้ว คุณยายจะนั่งพักตรงร่มไม้ตรงนี้ค่ะ ที่มีดอกไม้สวยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มี ที่นั่งพักอยู่สองตัว อันตัวหนึ่ง แล้วก็ดอกไม้สวยๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ตรงนี้ นะคะ นะคะ นะ ชอบดอกไม้ มีที่นั่งพักซะด้วย มีดอกไม้งามๆด้วยค่ะ <laughs> สวยมาก เดินเดินเดินแล้วก็พัก ถ้าเหนื่อยเราก็หยุดพัก แปลงนี้อลังการมาก ดอก นี่ค่ะ เขาจะชูไปทางโน้นหน้าดอกไม้ไปทางโน้น เพราะว่าพระอาทิตย์ทางโน้นค่ะ โน่นนะคะ สวยจังเลย เนี่ย ฝั่งทางนี้ที่คุณยายมาวันนี้ใกล้ติด ถนนใหญ่ค่ะ เนี่ย ติดถนนใหญ่ เพราะว่า วันนี้ดูเหมือนฝนจะมาก็คุณยายก็เลยไม่ไปเดินไกลก็เดินรอบๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมานั่งพัก รอบบริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนหนึ่งอีก ที่คุณยาย มาเดินค่ะ โซนนี้ค่ะ ดอกไม้ก็จะมี เยอะเหมือนกันกับโซนทางโน้น เมื่อวานไปไกลมากค่ะ เมื่อวานน่ะ อันนี้ใกล้ๆ วันนี้อยู่ใกล้ๆนี่เอง คนวิ่งออกกำลังกาย เดินมั่งวิ่งมั่ง นะคะ หรือคนทำงานก็พูดกันเสียงดัง นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดู ดอกไม้ตรงนี้ ตรงนี้ก็งามมาก ถ่ายใกล้ๆสวยกว่า ผึ้งเต็มเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะชูมาทางนี้ เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ทางนี้ ชูดอกมาทางนี้ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ ที่ฝั่งที่คุณยายไปเมื่อวานก็ เหมือนกันค่ะ ยาว คุณนายตื่นสาย ยาวเหยียด มันสวย สวยคุณยายก็ต้อง แวะ <laughs> เก็บภาพก่อนนะคะ คุณยายไม่เบื่อ และคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ชมดอกไม้ แต่ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งพัก คุณยายก็จะพักตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ โอ้เรามันโง่ด้วยเอกเป็นเจ้าของมันนี่แต่ว่า หนักโอ้ยนะเว้ยดูหนักใครมันหนักอ้าวไม่มีใครหนักเรามันโง่หนักอยู่เอง
คืออะไรอะคะ คืออะไรอะ
ตัว
คืออะไรอะคะ โห เปิดเสียงดัง ฟังคนเดียว ไปดูแต่ฝั่งทางนี้ มีหลายแปลงนะคะ ทางนี้ก็มีหลายแปลง แต่คุณยายก็จะ นี่ค่ะ แปลงนี้ยาวเหมือนกันค่ะ ยาวไปทางนู้นนู่น ยาวไปถึงนู่นค่ะ นู่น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  นู่น นู่นนะคะ เดี๋ยวก็จะสวย กล้องเร็วเกินไป นู่น ดูผึ้งตอมเต็มเลย นู่นนะคะ นู่น นู่นนะคะ ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นฝั่งใกล้ถนนใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้ๆถนนค่ะ นี่ค่ะ มีดอกไม้ บรรยากาศ ตรงนี้ใกล้ถนนใหญ่ค่ะ ค่ะ ที่คุณยายอยู่ใกล้ถนนใหญ่ นี่ค่ะ คุณยายให้ดูอีกรอบ นั่นนะคะนะ รถวิ่งอยู่ นู่นนะคะ ตรงนั้นก็จะมีบ่อน้ำ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้
ไม่อันนี้วันนี้
สวยๆค่ะ
ไปด้วย
เอ๊ะคนวิ่งออกกำลังกาย ค่ะ สวยค่ะสวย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 ดอกไม้วันนี้สวย โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายพาไปดูแปลงอื่นอีกนะคะ คลิปนี้คุณยายขอเก็บภาพไว้แค่นี้ก่อน แล้วคุณยายจะถ่ายอีกคลิปดอกไม้สวยๆนะคะแปลงไหนสวยคุณยายก็จะหยุดถ่ายไว้ก่อน อย่าลืมกดติดตามให้คุณยายกับหลานๆนะคะ ติดตามให้ด้วยจ้า โอเคค่ะเก็บภาพงามๆสวยๆค่ะ แปลงนี้สวยมาก ค่ะ ยาว นู่นนู่นนู่น สวยค่ะ นะ แล้วมาฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ นี่ค่ะฝั่งทางนี้ มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ฝั่งทางนี้ นี่ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยจังเลย แล้วมีผึ้งตอมบรรยากาศดอกไม้ ทางโน้นก็จะมีดอกไม้อีกในพนักงาน ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมดอกไม้สวยๆกับคุณยาย โอเคจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย